สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบ้านลำเพลิน Official ครับมื้อนี้ก็
โอ้
เอ่อสิพาพี่น้องครับมาเมืองน้องน้องเงาะโอ้พุ่นพุ่นผู้ใดหลายคลิปอ่ะ
อิหยังอีก
พุ่นเด้ ผู้ผู้ใดหลายคลิป
คือบ่ค่อยเห็นได้ถ่ายคลิปบัดนี้คือกลับมาถ่ายคลิปเถอะ
ฮ้อนฮ้อนเงินครับบอกตรงๆนะครับ
อืม ฮ้อนเงิน
<laughs> ฮ้อนเงิน
เงินมันฮ้อน
แม่นตอนนี้หนังเลินเบิดแล้วครับฮ้อนหลายเอ่อเต้าเงาะครับ
วีดัดครับ
สวัสดีครับเต้าเงาะพอดีอัน้
โอ ย
น้องเงาะเกิดอันนี้เนาะหันหลังมาให้อ้ายหนึ่งเนี่ย
โอ้ยเจ็บอีหลีได้โคตร
เพราะว่า
แบบแสบ
สิไปหาหมอบ่หาหมอบ่สิพาไปนี่
ผมว่าสิไปอยู่มันหั้นบ่มีรถไป
เออเอาหันหลังมามึงหันหลังเปิดดัก
อ้ายพาผมไปบ่หั่น
เออไปบ่สิไปบ่สิพาไป
ไป
นี่ครับ นี่ อันนี้หลังจากไปถ่ายอันอิหยังเกาะ
ถ่ายถ่ายซีรีส์มาครับ
เออไปถ่ายซีรีส์มา
แล้วนี่บ่ได้เกาบ่ได้หยังมานี่
เออ
นี่เห็นบ่
ฮู้ฮู้วันนี้ตัวไปอั่นเกียกหญ้าเกียกหยังบ่
บ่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 ได้เกี่ยงเลยครับแล้วมันคือมันผมแพ้ฝุ่นแพ้อิหยังแหมแล้วมันมันเกิดตุ่มขึ้นมาจั่งซี้แม่นบ่
แม่นบ่ เอาติ
แม่นครับแล้วนี่บ่รู้ว่ามันมันมันลามเป็นคลองเลยเดะ
โอ
อ้ายเห็นบ่เบิ่ง้เด้อมันลามเป็นคลองเลยเดะแล้วนี่ก็เลยว่าที่ว่ามันบ่ได้ถอดเสื้อเหือมันออกโคตรแสบเลยอ้าย
อันนี้รู้สึกตัวตอนที่ว่าเป็นนี่เป็นตอนใดรู้บ่หรือ
ก็มันรู้สึกตัวตอนที่เข้าไปถ่ายในคอกวัว
นั่นแหล้ว
ถ่ายในคอกวัวแพ้ฝุ่นแพ้อิหยัง
อื
บ่รู้ว่ามันเกิดจากอิหยังขึ้น
ม คือถูกฝุ่นแล้วปึ๊บอันนี้ขึ้นหลังเลยอย่างเดียวเลยบ่หรือว่ามันแสบหลังแล้ว
แสบแล้วแล้วมันก็ไปเบิดพู้นแหล้ว
โอ้มานำแขนพร้อม
นี่เนาะ นำแขนนำขาเนี่ย
เออ
มันมันสิขึ้นอยู่หม้องจุดอ่อนอ่อนแบบจั่งซี้
อืม
แต่หม้องอื่นบ่ขึ้นเดะเออ
เออ
เนี่ย
ไปเดี๋ยวอ้ายสิพาพอดีล่ะ
เนี่ยมันสิขึ้นอยู่หม้องอ่อนอ่อน
อ้ายก็สิไปกินข้าวก็สิพาไปไปหาหมอไส
บ่รู้แหล้วครับไปไสล่ะเอ้า
คลินิกแหล้ว
เขาสิบ่ให้แต่ยาพาราบ่
บ่รู้ก็เขาก็สิให้ยาทามาตั่วเนาะไปให้ยาพาราอิหยังเขาก็ให้ตามอาการตั่วแต่ว่าถ้าไปหาโรงบาลก็สิโดนเติบแล้วก็
แม่นบ่ อืม
เราก็ใช้สิทธิ์อันนี้บ่ได้ก็เสียเงินแม่นสิไปโรงบาลก็เสียเงินคือเก่าเพราะเราข้าม
อืม
เราข้ามมาสิทางพี้แล้วก็ต้องก็ต้องเสียเงินอีกคือเก่าสิทธิ์การรักษาเราอยู่ร้อยเอ็ดบ่แม่นติ
แม่นครับ
เออเราข้ามเขตมาก็ต้องเสียเงินคือเก่าบ่น้อยก็หลายแต่ว่าคันไปเอ่ออิหยังเกาะ
อนามัย
บ่แม่นคลินิกจบเทื่อเดียว
แม่นบ่ครับ
แม่นหมอเฉพาะทางเขาเจ้าบอกเลยเป็นจั่งใดเป็นหยัง
อืม
เขาเบิ่งตาเดียวเขาก็รู้ดอกหมอน่ะเพราะเขาเรียนมาเนาะเขาก็รู้จักว่าแผลที่มันเกิดอันนี้แบบนี้ลักษณะแบบนี้มันเกิดจากหยังจั่งซี้นะอ้ายก็คิดว่าแม่นตัวแพ้พู้นล่ะไป
อืม จั่งว่าผมบ่เคยชนะผู้ใดดอกอ้าย
เออคนละอันโอ้ยใส่จักบาท
เอาแต่ <laughs> ผมบ่เคยชนะ
ยังมีเวลามาเล่นมุกเล่นมุกอีกโอ้ เออเดี๋ยวพอดีละอ้ายสิพาไปไปกินข้าวนำกินแล้วไปข้าว
กินเนี่ยเออบ่ทันอยากเลยนอนระวังตีสี่นี่ดิ
มื้อ ติ
แม่น
คือถ่ายคักถ่ายแหน่แท้
โอ้โฮถ่ายแล้วถ่ายแต่หกโมงเช้าอะอ้าย
แม่นบ่
แม่นครับ
ถ่ายแต่หกโมงเช้า
คิดว่า หกโมงเช้ามาเรื่อยๆปั๊บมากินข้าวกินข้าวกินข้าวได้สองคาบ
เออ
กินข้าวยาวเลย
โอ
ถ่ายยาว้ยาว
ก็คืออยู่กับกองถ่ายจากหกโมงเช้าของมื้อมื้อก่อนพู้นมื้อก่อนหรือมื้อวานวะมื้อวานเออ
มื้อวานมื้อวาน ของมื้อวานเลยล่ะ
ฮอดตีสี่ของมื้อนี้
เฮ้ยบ่บ่แม่นของมื้อวานเออมื้อวานยามเช้า
เออ มื้อวานยามมื้อเช้าแล้วก็มาฮอดตีสี่
ถูกแล้ว แม่น
แล้วก็มานอน
แม่นครับ
นอนฮอดเที่ยงเกือบเที่ยงเนาะหรือบ่ะหรืออั่นสิบโมง
นอนฮอดประมาณสิบเอ็ดโมง
อ๋อสิบเอ็ดโมงพอสิบเอ็ดโมงแล้วก็
แล้วก็ตื่นโอ๊ยอดสว่าเลย
โอ้ย
นอนแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็ได้ยินเสียงเพลง
อืม
ตึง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 อยู่
เกิบก็บ่ใส่เนาะโอ้กูเมื่อยนำนางเอกกูเดะแต่งชุดที่ไปตีกอล์ฟติเดี๋ยวนี้
Yes sir.
เว้าภาษาจิ้งหรีดพร้อมวะจิ๊กจิ๊กจิ๊ก <laughs> บ่แม่น <laughs> โอ้ยเนาะก็ว่าว่าจั่งใด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปหาหมอเดี๋ยว
เอ่อ ลองมึง
เออ
เออมันให้ถามอาการที่แบบถามพี่น้องเลยว่าอาการไข้เลือดออกมันเป็นจั่งใด
ไข้เลือดออกเป็นไข้บ่ตอนนี้มีไข้บ่ถ้าไข้เลือดออกคือไข้สูงเดะ
โอ้ แม่นบ่
แม่นไข้เลือดออกไข้มีไข้สูงมากตีคิงไม่ได้
บ่
คือสิร่างกายอ่อนเพลียเออรุ่นปากซีดพู้นล่ะไป
แม่นบ่
แม่นเดี๋ยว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 จั่งว่าเพราะบ่รู้ว่า
อืม
เป็นจั่งใดถ้าไปหาหมอแต่หมอสิบอกเราว่าเราเป็นหยังแต่ว่าอ้ายว่าตัวแพ้
แม่นบ่
แม่น
ผมก็บ่เคยซัก
เป็นผื่นคันหรือว่าเป็นตัวคันบ่ผื่น
คันอ้ายแต่ว่ามันมันบ่สามารถเกาได้
เออ เออมันอยู่หลัง
ผมเทิงเจ็บแขนเทิงเจ็บคิง
เออเข้าใจอยู่
มันอวยไปบ่ฮอดแต่กี้ฮอด <laughs> แต่กี้ไปเบิดเดะนี่
เออโอ้ยเนาะเงาะเอ้ย
แต่ว่า ไปบ่ฮอด
โอเคเดี๋ยวจักหน่อยก่อน
โอเคจั่งว่ากันอ้าย
ไปถาม เออเออนั่งอยู่นี่ล่ะมานั่งพี้ก็ได้เอาไปทางไหนล่ะ
น้ำหาใคร
คือนั่งไกลแท้พู้นนี่
น้ำหาใคร
ใช่ไหมเออ
ผิดกันนะมันบ่ลงรอยกันเด้พ่อกับลูก
<sighs>
ข้างในก็ปวดแขวแล้วนะนางคำข้างเลย
บ่ข้อยโหลดคลิปอุ้ยมื้อวานนี่ข้อยสู้เลาบ่ได้คักเลาโหลดคลิปเร็วแรง
ปวดแขวเทาแล้วก็จังสั่นล่ะ
เอาบ่
ผู้ใดปวดแขว
เอาก็เห็นเจ้านางข้างค้างเลย
บ่เฮ้ผู้ใดบอก
เอา
ผู้ใดบอกให้
เอา เอา ใครกันดีนี่
ก็เห็นเจ้านางข้างค้างสนุกว่า
เอ อ
คือหันหน้ามาทางเฮา
เอาว่าพ่อกับลูกนั่งไก่
บ่ผู้ใดว่าปวดแขวข่อยว่า
อาจารย์บาทแล้วว่าเอาขึ้นนางไก่แท้กันเลยว่าพ่อกับลูกบ่ถือกันบ่ลง
เออ
เฮ้ยเป็นนางไก่มันยังเนาะ
รอยกัน นั่น
เออ
อีผีบ่อยาก
เออพี่บ่อยากแล้วบัดนี้เอาอีก
ผู้สวยเด้บ่อยากอยู่ไกลเฮา
เออ
เฮ้ย
อยากผู้เบาเด้
ถ้ามึงงามหมดประเทศบ่มีคนสวยดอก
โอ้
มีแต่อาจารย์บัตรน่ะมีกรรมเลย แต่รีบโจทย์เขาอยู่หรอก
จะมีกรรมไม่ดีเตีย
โอ
แสดงว่าเจ้าก็มีกรรม
้ยเนาะกำบ่แบจังวะ
กรรมบ่แบ
ปวดมือคักก็จะว่ากำบ่แบคัก
แสดงว่าพยากันชัยก็มีกรรมคือกันเจ้าเห็นหน้าข่อยจะบ่ได้ไปใส่ดอก
เออเอ้าอีนางหนึ่งมันมาไปเสร็จล่ะ
เขาไปแล้ว
ก็สอบก็สอบล่ะ
เอาติ
เขาไปแล้วขึ้นรถ
กล้าเขาไปทาย
รถตู้มารับ
ฮะ
รถตู้มารับอืม
รถตู้มารับ รถตู้ โอ้รถตู้พระเอกท็อปมารับเมื่อกี้เห็นอยู่ ไปเฮาไปกินข้าวปะ เอามื้อนี้ก็เดี๋ยวจักหน่อยสิกลับมาถ่ายอีกไปกินข้าวก่อน
พยาการเขาจะไปกินข้าวแล้ว
ไปบ่
จะไปเขาบ่อน
บ่ทุละ
<laughs> ทุละ ทุละเพื่อนมาทุละ
เอาเขาจะกินข้าวเที่ยงกับหยังพอกันใช่
ต้มต้มมาม่า
มันช่วย
ต้มมาม่า
ถ้าไปกินก๋วยจั๊บเสียเองก็ได้ดอก
บ่
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ต้มมาม่าดีกว่า
ไป
เปิดกำลังเปิดลงทะเบียนไหม
ไป
บ่กูก็บอกไป
ใส่
คนมาเรียนสี่สิบคนแล้ว
สั่นละ
ปาด
เอาเรียนโซเชียล
ไผสิอยู่บ้านบ่
สี่สิบแล้วใช่ไหม
บอกให้จังได
ใช่ครับ สี่สิบกว่าท่าน
มีมีจำนวนจำกัดบ่
เป็นที่แรกเพิ่นตั้งไว้ห้าสิบแต่นี้มันเลยแล้วแหละเบิ่ง
งานเขา
มันสิเลย
ทรงแล้ว
ห้ามหนี้ไปไสห้ามไปไสตายอยู่นี่
แล้วบ่ อันนี้ เอียงก็ เจ โอ สอง อยู่เนาะ
เจ โอ ทู
เออ เจ โอ ทู ไปปะ จะไปใส่ จะไปใส่
ไปเดี๋ยวเขา
เอาพอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ